ลองแช่น้ำลองดู ลองเสียบน้ำลองดู <laughs> อะไรเสียบได้เสียบหมด แต่บางชนิด บางชนิดแน่นอนว่า ปลูกในน้ำได้ เขาใช้คำว่าปลูกในน้ำได้ ปลูกในน้ำได้ อย่างเช่นอันนี้แน่นอนปลูกได้ อันนี้ยังไม่รู้ค่ะ ยังไม่ชัวร์ ตายก็ไม่เป็นไร เพราะว่าถึงตายแล้วก็มันมีที่ปลูกในดินไว้อยู่ ไม่เป็นไร เพราะมันออกมันออกเยอะก็เลยตัดมาแล้วเสียบน้ำลองดู อันนี้แน่นอนอยู่ได้ อันนี้อยู่ได้ อันนี้ก็อยู่ได้มั้ง บางอันก็มีราก บางอันก็ ต้นไม้ที่เอามา มา มา มาเสียบในน้ำนี่คือปลูก มันมีอยู่ปลูกในดินไว้ละ ถ้าสมมติเขาตายหรือว่าเขาอยู่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็แค่เอามาลอง แต่ตัวนี้นำเสนอเลยว่าอยู่ได้แน่นอน ไม่นี่ <laughs> อันนี้หัวสับปะรด ก็ลองมาไอ้นี่ลองดูมาเสียบน้ำลองดูว่าจะออกรากไหม ถ้าออกรากแล้วก็จะลงดินไม่ใช่ไว้กินหรอกไว้แบบทำดูอ่ะ แบบลองดูอ่ะ ว่ามันโอเคไหม อันนี้ก็จริงๆเขาอยู่ในดินนะคะ พออยู่ในดินเสร็จปุ๊บก็เลยดึง ดึงมาไม่ใช่ว่าแช่แล้วเขาจะออกรากอย่างนี้นะ ไม่ใช่นะคะ อยู่ในดินแล้วพอทีนี้เยอะไงคะ มันอยู่กันเยอะมากก็เลยอะลองดึงมาเสียบน้ำลองดูว่าจะอยู่ได้ไหม อืม อันนี้ <laughs> เขาเรียกอะไร อันนี้อยู่ไม่ได้หรอกค่ะ แต่เผอิญว่ามีพี่เขาเอาไอ้ใบเตยหอมมาให้ แล้วกลัวกินไม่ทันไงคะ ก็เลยโอเค ตัดใบเอาไปแช่ตู้เย็น แล้วก็อันนี้ก็ลองดู แต่อยู่ไม่ได้หรอก แต่ถ้าอยู่ได้จริงๆก็ เดี๋ยวค่อยเอาลงดิน แต่ว่าเคยทำแล้วอยู่ไม่ได้ <laughs> แม้แต่อันนี้ ดูค่ะ <laughs> อันนี้ อันนี้ อันนี้ไปกินก็เห็นไหมคะ ใบก็จะเริ่มงอกออกมาใหม่ อืม ก็ไม่รู้ ลองทำเห็นบางครั้งเห็นในวิดีโอเห็นในนู่นในนี่ ก็เอามาลองทำดู เราก็ไม่ได้เสียหาย ถ้าเขาตายก็โอเค ตายก็ตาย ใช่ไหมคะ ตายก็คงจะไม่ได้ทำบุญหาเนาะ คือสิบ่ได้แจกข้าวหามันดอก เฮากะอยู่คอนโดเนาะ ก็เลยเห็นใน ติ๊กต็อก บ้างวิดีโอนู่นนี่นั่น เราก็มาลอง เราลอง ลอง ลองแบบนี้ลองแบบไม่ได้เสียหายอะไรเนาะ